ใช้น้ำหอมของอะไรใช้ หลักๆสุดๆใช้ Jo Malone ครับ บอกร้านกางเกงมิกยัง ไม่รู้ว่ามิกมันถามจริงไหมครับมิกมันถามจริงๆเหรอมันไม่ได้จะแซวว่าแบบกางเกงมันกินขาอะไรเงี้ย ชอบพี่บูมมากทำไงดีคะ บอกมันครับ อยากเจาะคิ้วไหมมาก ที่สุดในโลกอยากเจาะคิ้วเจาะจมูกอยากเจาะทั้งตัว แบบโอ๊ย ถ้าวันหนึ่งโลกนี้ไม่มีเซฟจะทำยังไงเนี่ยแล้วเราก็จะมาคำถามซึ้งไงพี่เจมส์คือโอ๊ยเราเดามันก็ต้องมาเวซึ้งเหรอ ก็ไม่มีเซฟก็ช่างมันครับชิวๆฟินๆดีแล้ว อยากสักไหมโอ้ ไม่เกินปีนี้ครับต้องโดนสัก2 ลาย พี่จีว่ากินนมจืดแล้วมันจะสูงขึ้นไหมสูงครับถ้ากินนมไม่จืดถ้ากินนมจืดของเมจิ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย อ๋อคือจริงๆนมมันมีแคลเซียมจากฟอสฟอรัสครับและสาระนมมันมีแคลเซียมของฟอสฟอรัสที่มันสามารถทำให้กระดูกเราแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสการเจริญเติบโตของ กระดูกมากขึ้น ไม่จริงฉันจะแชร์ความรู้สึกเธออะไรเรารู้สึกอะไรเราไม่รู้สึกอะไรเลย พี่จีคือ ขอบคุณนะ อยากขอพี่บ่าวแต่งงานทำไงขอมันดิ พี่จีใบ้หวยหน่อย13ครับ เธอละมือหรือไปโดนปิดเพลงวะแป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ยตัวแตกตัวแตกตัวแตก อยากร้องเพลงนี้ได้ อย่าใบ้เลย มีเพลงที่ช่วงนี้ชอบฟังไหม Time as Well ครับ Battlefield ครับ ตอนนี้มันผิดกฎหมาย อะไรผิดกฎหมายครับจริงเหรอ จริงเหรอใบ้หวยผิดกฎหมายเหรอ โอเค ทุกคนเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไป
เมื่อฝนตกตอนหน้าแล้ง
พี่เจมหนักขึ้นไหมเท่าเดิมครับ
เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนว่าใจอ่อน
ทันไหมเลย หมดโควิดอยากเที่ยวไหน มาลดีฟครับสวิตเซอร์แลนด์ญี่ปุ่น เกาหลีฮ่องกง เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนภูเก็ตกระบี่ นิวซีแลนด์เยอรมันออสเตรีย เยอะครับโดนแน่ คือ ช่องปีหน้าบอกเลยนะว่าจะมีแต่เที่ยวต่างประเทศนี่พูดเลยเพราะว่าอัดอั้นมากโควิด แบบ ใช่มันจะมีแต่เที่ยวต่างประเทศปีหน้า
ฉันนั้นได้มา
อ๋อห้ามไม่หวยโอเคได้ครับพี่เจมส์ ดูที่อายุร้องเพลงยังเพลงรักดูแล้วครับ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ถ้าพี่จีบอกฝันดีจะออกกำลังกายทุกวันเลยสัญญา ฝันดีนะครับ LYNNNXQ
จะ
Good night ครับ
ควรค่าพอ ฉันได้จากเธอ
อยากสักลายอะไร ออกแบบเองครับเดี๋ยวว่าจะออกแบบเอง
ได้หรือโดยไม่
จะเลือกใครไปเที่ยวด้วยพ่อแม่ครับ
รอ
จะรอดปีนี้ไปได้ไหมเอาก่อนเลยเอาให้รอดพรุ่งนี้ก่อน งานเดือนนี้ก็คือ ทุกคนรู้ป่าวว่า เดือนหนึ่งเดือนนี้มี30วัน จีไม่ว่างไปแล้ว31วัน โอ้ยเดือนนี้จีมีวันหยุดแค่2วันเองมั้ง1ได้มั้ง
เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก
รอดูคลิปทุกวันเลยวันที่7เดี๋ยวมีคลิปนะครับ อย่างที่บอกคลิปนี้จิมครับ
มีเธอนั้น
<laughs>
คนให้
อะไร
หัวใจ ให้เธอรู้
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่
ควรค่าพอ
คือเพลงเนี้ยเราฝึกอยู่ ทุกคนก็พอเดาออกว่าเราฝึกไปทำไมไม่ต้องพูดใครบ้าง อะไรมาบอกให้ดูแลบอกรักอะไรกัน ไม่ต้อง <laughs> อะไรเป็นอะไรกัน อยู่ๆมาบอกรักอะไรกัน ฮะ นี่นัดอะไรกันมา อยากให้พี่จีแนะนำหนังสือ เจ้าชายน้อยครับ เป็นห่วง นะคะ ค่ะ รู้แล้วค่ะ เป็นห่วงเหมือนกันดูแลตัวเองเถอะ รักตัวเองก่อนแล้วค่อยมารักเรา ถ้าความรักมันเหลือค่อยแบ่งมา
ก็ยังไม่เคยตอบไป ที่ถามว่ารัก
เลยบอกลาก่อนเพราะ
เรา
Q&A มันหายไปแล้ว
จะไปไกล ไหม และฉัน
แต่บอกก็บอก
หรือเปล่า อยาก
นั่งอ่านนะ
ในแต่ละวันที่ฉันได้เจอเรื่องราว
อ่านอยู่อ่านอยู่
ไม่มีสิ่งไหนที่ทำให้ใจ ฉันบางเบาหวั่นไหวไปกับคนใด แต่ไม่มีใคร รู้ ว่าคนอย่างฉันมีกี่ลมหายใจ และไม่มีใคร รู้ ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร
โอเค
ที่ปล่อยความรัก ที่ทำหน้าที่ของมันต่อไป ให้มันค่อยๆช่วยเธอตอบคำถาม
กำบัดแนว
ในหัวใจ ที่เธอยังสงสัย
กินครบครับ
และปล่อยให้ตัวฉัน ได้ทำหน้าที่ทุกวันต่อไป อาจไม่เคยได้ยินฉันพูดบอกรักสักเท่าไร แต่อยากให้รู้ไว้ ว่าใจฉันเป็นของ เธอ การเวลาไม่มีคำตอบ ให้การกระทำฉันสู้ต่อไป
ได้ก็ได้
และเธอจะรู้เองไม่ว่าในตอนไหน ที่ไกลไกลฉันยัง
โอเค
เหมือนเดิม
ครับ
แต่ไม่มีใคร
ก็
ว่าคนอย่างฉันมีอีกกี่ลมหายใจ
เหมือนกันนะครับ
และไม่มีใคร
บูมเล่นเกมเปล่าบูม ไอ้บูมเล่นเกมเปล่า
ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร
มึง ฝันดีนะครับ เห็น บูมเล่นเกมไหมอยู่ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปเล่นเกมนะครับบ๊ายบายครับทุกคน ฝันดีนะครับ คอยทุกคำที่พิมพ์มา กลับมาหาตัวเองนะครับ เล่นเกมครับบ๊ายบาย